สวัสดีครับ มิสเตอร์ซีไทยแลนด์ครับ สาระความรู้สำหรับชาวเรือในประเทศไทย เรายังอยู่กันในเรื่องของการวางแผนการเดินทาง หรือที่เรียกว่า Passage Planning นะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการอัปเดตแผนที่หรือว่าชาร์ตแล้วก็บรรณสารการเดินเรือ หรือว่า Publication กันนะครับ โดยใช้ Notice to Mariner ที่เรารู้จักกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการการอัปเดตกันครับผมว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ ที่แรกที่เราสามารถหา Notice to Mariner ได้ก็คือ Admiralty Service Agent นะครับ ก็จะพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษนะครับ ทุกๆ week นะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ ผ่านทางเอเย่นต่างๆ นั่นเอง ที่ที่ สอง ก็คือ Electronic Courier Service นะครับ ซึ่งได้รับอนุญาตจาก ยู เค เอช โอ นะครับ ให้สามารถส่ง Electric Digital ไปที่เรือได้โดยตรงนะครับ อย่างเช่น Chargo Agent นะครับ หรือว่า Voyager นะครับ แต่ Notice to Mariner แบบที่ สอง นี้นะครับ จะต้องเสียเงินในการที่จะซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ ส่วนวิธีที่ สาม นะครับ เราจะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ ยู เค เอช โอ นะครับ โดยเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Notice to Mariner ออกมานะครับ จะเห็นว่าจะมีเว็บไซต์ของ ยู เค เอช โอ อยู่นะครับ ที่เขียนว่า Notice to Mariner Admiralty นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเจอ Weekly ล่าสุดนะครับที่ปรากฏนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์นั้น ยู เค เอช โอ จะ announce หรือว่า public ออกมา สิบ วันก่อนที่จะ paper version นะครับ จะถูก publication publish ออกมานะครับ ก็คือจะทุกวันจันทร์เวลา สิบหก ศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นั่นเองนะครับ เรามาพูดกันในเรื่องของส่วนประกอบใน Weekly Notice to Mariner กันสักนิดนึงนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด Section นะครับ เริ่มตั้งแต่ Section ที่ หนึ่ง คำอธิบายทั่วไปนะครับ รวมถึง Publication List ต่างๆ ในส่วนของ Publication List นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Chart แล้วก็ Publication เป็น New Edition นะครับ ก็คือจะถูก Publish ใน week ที่ออกมานะครับ รวมถึง Chart แล้วก็ Nautical Publication ซึ่งจะถูก Publish ใน week ต่อ ๆ ไปนะครับ รวมถึง Current Edition ของ Chart แล้วก็ Publication ล่าสุดนะครับ ต่อไปใน section ที่สองนะครับ ในเรื่องของการอัปเดต Nautical Chart นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น text ไม่ว่าจะเป็น note หรือว่าเป็น accompany นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ section ที่สองกันสักนิดนึงนะครับ ตัวอย่างของ section ที่สองนะครับ ในการอัปเดต Nautical Chart นะครับ อันนี้ก็จะเป็น text นะครับ ก็จะบอกว่า chart number อะไร Notice to Mariner ที่เท่าไหร่ที่จะต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็ section ที่สองในส่วนของการแก้ไขชาร์ตที่เป็นโน้ตต่างๆนะครับ รวมถึง accompany นะครับ ก็คือส่วนที่จะต้องตัดเพื่อไปติดบนชาร์ตนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของ section ที่สามนะครับ ในเรื่องของ navigational warning นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ nav area ที่หนึ่งจนถึง nav area ที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ บาง week ก็จะไม่มีนะครับ มีเฉพาะบาง week เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ section ที่สี่นะครับ จะพูดในเรื่องของการอัปเดต Sailing Direction นะครับ Section ที่ห้านะครับ อัปเดต Admiralty List of Light and Fog Signal นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขพวกทุ่นเครื่องหมายต่างๆนะครับ Section ที่หกนะครับ อัปเดต Admiralty List of Radio Signals ทั้งหก Volume นะครับ ใน section ที่เจ็ดนะครับ อัปเดต Miscellaneous Admiralty Nautical Publication นะครับ ในส่วนของ Miscellaneous Publication นะครับ ก็ได้แก่ เอ็น พี หนึ่งร้อย Mariner Handbook เอ็น พี หนึ่งสามสาม เอ นะครับ Paper Chart Maintenance Record นะครับ ไล่ไปจนถึง Type Publication รวมถึง Nautical Almanac นะครับ ใน section สุดท้ายนะครับ จะพูดในเรื่องของการอัปเดต Admiralty Digital Service นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ส่วนประกอบของ Notice to Mariner ใน Weekly Edition นะครับมีวิธีการหา Notice to Mariner ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ใช้ได้เฉพาะ Nautical Chart อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยจะต้องเป็นชาร์ตที่มี คิว อาร์ Code อยู่ตรงมุมด้านล่างซ้ายนะครับ เราจะใช้โทรศัพท์ที่มีโปรแกรมอ่าน คิว อาร์ Code นะครับ พร้อมทั้งมีอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เลือกที่สแกนนะครับ แล้วก็ไปสแกนบริเวณ คิว อาร์ Code ของแผนที่นะครับ ก็จะขึ้นลิงก์มาให้นะครับ กดผ่านลิงก์เข้าไปนะครับ โอเค ก็จะเป็น Notice to Mariner สำหรับชาร์ตนั้นๆนะครับ ในที่นี้จะเป็น chart number สามเก้าหกหนึ่ง นะครับ ก็จะมีปีของ Notice to Mariner ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ Notice to Mariner number หนึ่งศูนย์สี่ห้า ในเรื่องของ Fish Haven นะครับ ถ้าเราอยากเข้าไปดูรายละเอียด เราก็กดคลิกติ๊กนะครับ ช่องที่เขียนว่า select นะครับ แล้วก็กด view selection นะครับ โอเค ก็จะขึ้นมาเป็นการโชว์รายละเอียดชาร์ตนะครับ สามเก้าหกหนึ่ง นะครับ ให้ insert Fish Haven ที่ position นี้นะครับจำนวน สอง position นะครับ อันนี้ก็คือการอัปเดตชาร์ตนะครับสำหรับการใช้ คิว อาร์ code นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเดตชาร์ตแล้วก็ Publication กันสักนิดนึงนะครับ โดยเริ่มกันตั้งแต่ปากกานะครับ เราจะใช้ปากกาสีม่วงนะครับสองขนาดด้วยกันนะครับ จะเป็นขนาดของ ศูนย์จุดหนึ่งแปด สำหรับ Insert ข้อมูลทั่วไปนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า สำหรับ Delete นะครับ ตามคำแนะนำของ UKHO นะครับ ดินสอนะครับจะใช้ สอง ขนาดเช่นเดียวกันนะครับ จะใช้ขนาด เจ็ด เอช สำหรับ Pin Position นะครับ หรือว่าใช้ในการจุดบนแผนที่นะครับ แล้วก็ สอง บี ทั่วไปนะครับ ในการที่จะเขียนข้อมูลต่างๆ ลงใน Paper Chart Maintenance Record นะครับ หรือว่า เอ็น พี หนึ่งสามสาม เอ นะครับ ยางลบนะครับ กาวแท่งนะครับ ใช้สำหรับแปะ Accompany หรือว่าโน้ตต่างๆ ลงบนแผนที่นะครับ template ต่างๆ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าจะเป็น template ที่มีขนาดวงกลมขนาดต่างๆกันนะครับ ใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยใช้สำหรับในการที่จะลากเส้นเคเบิลนะครับ โดย UKHO แนะนำให้ใช้ใบเลื่อยที่มีฟัน สิบสี่ ซี่ใน หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็วงเวียนนะครับ ใช้สำหรับในการที่จะวงในเรื่องของเข็มทิศนะครับ แล้วก็ Arc of Light ต่างๆนะครับ Divider นะครับสำหรับวัดระยะนะครับ ใบบรรทัดขนาน Parallel Rule นะครับ แล้วก็ใบบรรทัดขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ Navigational Triangle นะครับ แล้วก็ให้ใช้ Straight Rule หรือว่า Straight Edge นะครับ ซึ่งมีขนาดความยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ Paper Chart Maintenance Record นะสำหรับ Product ที่เป็น Paper นะครับ จะใช้ เอ็น พี หนึ่งสามสาม เอ นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราอัปเดตบนแผนที่นะครับ เราต้องมาดูในเรื่องของ Symbol and Abbreviation นะครับ Used on Admiralty Paper Chart นะครับ แล้วก็จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ เอ็น พี สองเก้าสี่ นะครับ หรือว่า How to keep your Admiralty product up to date นะครับสำหรับ Paper Product นะครับ ในการที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ว่าเราจะต้องทำการอัปเดตอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเดตชาร์ตแล้วก็ Publication นะครับ ประเภทของการแก้ไขแผนที่นะครับ ประเภทแรกที่เราจะพูดถึงก็คือการ insert นะครับ insert ก็คือการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ จากข้อมูลที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในแผนที่นะครับ ตัวอย่างเช่นการเพิ่ม special mark นะครับ ลงในตำแหน่ง position ที่กำหนดให้นะครับ ประเภทต่อไปเราจะพูดถึงในเรื่องของการ move นะครับ การ move นั้น characteristic นั้นจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนก็แค่ตำแหน่ง position นะครับ แต่ว่า position นั้นเปลี่ยนไปไม่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ จากตัวอย่างก็คือการย้ายตำแหน่ง Special Mark จาก position หนึ่ง ไปอีก position หนึ่ง บนแผนที่นะครับ ประเภทต่อไปก็คือ delete delete ก็คือลบออกจากแผนที่โดยถาวรนะครับ โดยจะใช้ปากกาสีม่วงนะครับ ขนาด ศูนย์จุดสองห้า ขีด สอง เส้นทับลงบนสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแผนที่นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ delete special mark ออกจากแผนที่นะครับ ประเภทต่อไปที่จะพูดถึงก็คือ amend หรือว่าการแก้ไขบางส่วนนะครับ แก้ไข characteristic บางส่วน แต่ว่าตำบลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกตัวอย่างก็คือ แก้ไขในลักษณะของไฟนะครับ เปลี่ยนเป็น Quick สาม สิบ วินาที ประเภทต่อไปที่จะพูดถึงก็คือการ replace หรือว่าการแทนที่นะครับ แทนที่ในตำแหน่งเดิม แต่จะมีลักษณะ characteristic หรือว่า feature เปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างในการเปลี่ยน accompany note นะครับ vessel reporting นะครับ ที่ตำแหน่ง position เดิม ประเภทสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงก็คือการ insert อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่า insert ในเรื่องของ accompany block แล้วก็ accompany note ลงในแผนที่นะครับ โดยเราจะต้องตัดและก็ทากาวติดลงในแผนที่นะครับ การแก้ไขแผนที่อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการใช้ tracing นะครับ หรือว่าวิธีการ tracing นะครับ วิธีการนี้จะมีเฉพาะ Electronic Courier Service นะครับ ที่ได้รับ license มาจาก UKHO นะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกระดาษไขนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของ tracing กันก่อนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เริ่มตั้งแต่ folio ของชาร์ตนะครับ number ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ tracing size นะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ สำหรับ tracing นี้นะครับ จะใช้ในการแก้ไขชาร์ต number สามเก้าแปดหก นะครับ จะเป็น new chart นะครับ publication ก็คือ March สองพันสิบหก นะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่ง grid box นะครับ จะอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ตรงเครื่องหมาย X นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ UKHO นะครับ Notice to Mariner number สามศูนย์แปดเจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Previous update ก็คือ Notice to Mariner number สองเจ็ดสองห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดที่เราจะทำการอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเดตแผนที่โดยใช้วิธี tracing กันครับ วิธีการแก้ไขก็คือเราจะใช้ตำแหน่งอ้างอิงนะครับ ก็คือเครื่องหมาย X ใน grid box นะครับ เราจะแบ่งชาร์ตทั้งหมดออกเป็น เก้า ส่วนด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าเครื่องหมาย X จะอยู่ส่วนตรงกลางนะครับของแผนที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแบ่งชาร์ตกันครับว่าเราควรวางตำแหน่ง tracing paper นะครับ อยู่ตำแหน่งไหนของแผนที่กันครับ เราก็ทำการแบ่งชาร์ตออกเป็น เก้า ส่วนนะครับ แบ่งโดยใช้คร่าวๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งตรงกลางนะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย X นะครับ จะตรงกับตำแหน่ง tracing paper นะครับ ที่เราจะต้องแก้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ longitude นะครับที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นหลักนะครับ แล้วก็ latitude ที่ ศูนย์เก้า north เป็นหลักนะครับ ในการที่จะวาง tracing ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็วาง tracing นะครับ ลงบนแผนที่นะครับ โดยให้เส้น longitude latitude ทับเส้นพอดีนะครับ โอเค แล้วก็ณตำแหน่งนี้บนแผนที่นะครับ เราจะทำการ drawing ตามลายนะครับ โดยใช้ ดินสอนะครับ drawing ไปก่อนนะครับ หรือว่าจุดตำแหน่งไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ทราบว่า ตำแหน่งนั้นเราจะต้องทำการแก้ไขอะไรนะครับ ก็จะเป็นในการแก้ไขเพิ่ม draft หรือว่า depth of the water นะครับ ที่ สิบหกจุดห้า นะครับ ที่ contour ยี่สิบ เมตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ปากกาสีม่วงนะครับ ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับทำการลากเส้นแก้ไขนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าตำแหน่งนั้นเราวางถูกต้องนะครับ เราก็มาเช็คกับ tracing อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า เราวางถูกต้องตำแหน่งที่มีการแก้ไขนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ เป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตำแหน่งที่เราทำการแก้ไขแผนที่นั้นถูกต้องนะครับ เมื่อทำการแก้ไขแผนที่ตาม Weekly Notice to Mariner เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการเพิ่มเติมในส่วนของ Record นะครับ อยู่ตรงมุมด้านล่างซ้ายของแผนที่นะครับ เราก็จะใส่ Number ของ Notice to Mariner ลงไปนะครับ ในแผนที่ด้วยปากกาสีม่วงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใน Paper Chart Maintenance นะครับ เราก็มาอัปเดตตามตำแหน่งหรือว่าตามแผนที่ Number นะครับ สามเก้าแปดหก นะครับ Weekly Number นะครับ หรือว่า Notice to Mariner Number นะครับ เขียนลงไปด้วยครับ สามศูนย์แปดเจ็ด นะครับ เพื่อป้องกันการหลงนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขแผนที่นะครับ อัปเดต Nautical Publication นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ Sailing Direction นะครับ ปกติแล้ว Sailing Direction นั้นจะออก Edition หรือว่า New Edition นะครับ ทุกๆ ห้า ปีนะครับ เราจะต้องตรวจสอบว่า New Edition นั้น Public หรือยังนะครับ โดยการตรวจเช็คที่ Notice to Mariner นะครับ อาจจะเป็น Weekly Notice นะครับใน Section ที่ หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเป็น Annual Summary นะครับของ part ที่ สอง นะครับ ส่วนการแก้ไข Sailing Direction นะครับ ก็จะปรากฏอยู่ใน Weekly Notice to Mariner Section ที่ สี่ นะครับ แต่นี้ผมเอาจะเอามาให้ดูในเรื่องของ การใช้ Chargo Agent นะครับ หรือที่เรียกว่า Electronic Courier Service นะครับ ก็จะระบุไว้เลยว่า Weekly สามสิบ นั้นเราจะต้องแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ ในการแก้ไข Sailing Direction นะครับ จะแนะนำให้ทำการ Mark ไว้นะครับสำหรับ N P Sailing Direction ที่เรามีบนเรือนะครับ รวมถึง Page Number ที่จะต้องแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บตัวแก้ไขไว้ในแฟ้มนะครับ โดยในแฟ้มที่เราเก็บนะครับ จะเป็นตัว The Latest Edition นะครับ หรือว่า The Latest Notice to Mariner ที่เราได้ทำการแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปเขียน reference นะครับ ในเรื่องของ weekly notice number ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ page number ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ตัว Sailing Direction Book นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเก็บเข้าแฟ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเพิ่มเติมในส่วนของ Record for Update นะครับ แล้วก็เขียน reference ลงไปว่า weekly ที่ ยี่สิบหก นะครับ วันที่ที่เราทำการแก้ไขนะครับ page number สองศูนย์ห้า นะครับ ไว้สำหรับ reference นะครับ ต่อไปเป็นการแก้ไข List of Light and Fog Signal นะครับสำหรับ weekly นั้นเราจะไปดูใน section ที่ ห้า นะครับสำหรับ volume ที่เกี่ยวข้องนะครับ บนเรือจะเป็น volume F นะครับ หรือว่า N P เจ็ดสิบเก้า นะครับ volume F the latest edition นะครับ The last edition เราก็สามารถไปดูได้ใน section ที่ หนึ่ง นะครับ ในเรื่องของ current edition นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ จะเห็นว่าเราจะต้องทำการแก้ไข volume F number ที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดในหนังสือ List of Light and Fog นะครับ Reference F หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะครับ Reference ที่ F หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะครับ จะเป็นในเรื่องของทุ่นเครื่องหมายนะครับ จะเปลี่ยน Characteristic นะครับ จาก A I S นะครับ แล้วก็ลบ M M S I number ออกนะครับ นะครับ เราก็ใช้ปากกาสีม่วงนะครับ ขีด delete A I S กับ M M S I number ออกนะครับ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเพิ่มเติมที่หน้า Record of Update นะครับ ก็ใส่ Weekly Notice Number ไป Date แล้วก็ Signature นะครับ ต่อไปเป็น List of Radio Signal นะครับ ในส่วนของ Section ที่ หก ใน Weekly Notice to Mariner นะครับ ในแต่ละ week นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ Admiralty List of Radio ทุกๆ Volume นะครับ อาจจะมีเฉพาะบางรุ่นนะครับ New Edition ของ List of Radio นะครับ จะออกมาทุกๆ ปีนะครับ ต้องคอยติดตามใน Weekly Notice to Mariner นะครับ ใน Section ที่ หนึ่ง นะครับ ว่า On Board ของเรานั้นมี New Edition Public ออกมาหรือยังนะครับ เราไปดูวิธีการแก้ไข List of Radio กันครับ ในส่วนของการแก้ไขนะครับ Reference ที่ Page Number หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ให้ Insert Light ที่ปรากฏนะครับ อยู่ใต้ Light เชียงเกงกุย Light Vessel นะครับ เราดอกจันไว้แล้วนะครับ ใต้ Light Vessel Light นั้นให้ติด light เพิ่มเติมลงไปนะครับ ที่เราตัดมานะครับ เรา insert light ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มเติมในส่วนของ Record for Update นะครับ ในหน้าแรกนะครับ เราก็เพิ่มเติมลงไปนะครับ Weekly ยี่สิบหก นะครับ วันที่ สิบเก้า ศูนย์หก สองศูนย์ นะครับ ได้ทำการแก้ไขนะครับ ทุกๆ New Edition นะครับ อย่าลืมที่จะต้องตัดในส่วนของ New Edition First Update นะครับ ลงไปด้วยนะครับ อันนี้ในเรื่องของการอัปเดต Miscellaneous Admiralty Nautical Publication นะครับ ในเรื่องของ Ocean Passage for the World นะครับ หรือว่า เอ็น พี หนึ่งสามหก Part ทู นะครับ หรือว่า Volume ทู นะครับ จะเป็นในส่วนของการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ Weekly Edition นะครับ ที่ Reference ก็คือ ห้าสิบ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตามหน้าเพจที่ปรากฏนะครับ สองสามหนึ่ง สองสามห้า นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือตัดมาจาก Weekly ที่ ห้าสิบ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ สำหรับหน้า สองสามหนึ่ง นะครับ อันนี้หน้า สองสามห้า นะครับ ครับ ลง record ไว้นะครับว่ามีการแก้ไขนะครับ ตาม Weekly ที่ปรากฏนะครับ ใน section ที่ ที่ เจ็ด นะครับ ในส่วนของ Weekly Notice to Mariner นะครับ ต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ อัปเดต Catalog of Chart นะครับ หรือ เอ็น พี หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ เพราะว่าทุก Weekly Notice to Mariner นะครับ จะมี New Edition ของ Chart เกิดขึ้นเสมอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัปเดตกันครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ Catalog of Chart นะครับ จะมี New Edition เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ จะ Publish ออกมาในช่วงเดือน December ของทุกปีนะครับ แต่ว่าในส่วนของการแก้ไขนะครับ จะสิ้นสุดอยู่ที่แค่เดือนสิงหาคมเท่านั้นนะครับ วิธีการอัปเดตก็คือเราจะมาดูในเรื่องของเพจของ Catalog of Chart นะครับ ที่จะต้องทำการแก้ไขนะครับ รวมถึง New Admiralty Chart Number นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ เปิดไปหน้า Catalog of Chart ที่หน้า เจ็ดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหน้า Catalog of Chart ไปที่หน้า เจ็ดสิบแปด นะครับ ที่เราจะทำการอัปเดตนะครับ ในส่วนของการแก้ไขก็คือ Chart Number สามสี่สี่ นะครับ จะมี New Edition นะครับ ซึ่งถูก Publish ออกมาในวันที่ ยี่สิบห้า June สองพันยี่สิบ นะครับ เราก็ไปแก้ New Edition ใน Catalog of Chart นะครับ อันนี้คือหน้า เจ็ดสิบแปด นะครับ ของ Catalog of Chart นะครับ Chart Number สามสี่สี่ นะครับ มี New Edition นะครับ New Edition เดิมก็คือ May สองพันสิบเก้า นะครับ เราจะแก้ไขเป็น June สองพันยี่สิบ นะครับ เราก็ใช้ปากกาสีม่วงขีดค่านะครับ delete นะครับ แล้วก็ insert new edition เข้าไปนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการบันทึกในหน้าของ Record of Update นะครับ เมื่อทำการแก้ไขหมดทั้ง Catalog of Chart นะครับ ในหน้า Record นะครับ Weekly ยี่สิบหก นะครับ เราก็ลงรายละเอียดนะครับ ว่าได้เราได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้นะครับ ในเรื่องของการอัปเดตแผนที่และก็บรรณสารการเดินเรือนะครับ ที่ผมมิสเตอร์ซีไทยแลนด์นะครับนำมาฝากกันนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเดินเรือรุ่นน้องๆนะครับ ที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังศึกษาค้นคว้าอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามมิสเตอร์ซีไทยแลนด์นะครับ และพบกันโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ